โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันอินโดนีเซียมาสเตอร์ 2024 รอบ 16 คน วันที่ 25 มกราคม เวลา 11:40 น.คู่ที่ 3 คอร์ต 1 ประเภทหญิงคู่ กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุล กับวิวรวิดาประจงใจคู่มือ 10 ของโลก พบกับกาเบล่ากับสเตฟานีสโตเอวาคู่มือ 24 ของโลกจากบัลแกเรีย เวลา 13:20 น.คู่ที่ 5 คอร์ต 1 ประเภทหญิงเดี่ยว เมย์รัชนกอินทนนท์มือ 13 ของโลก พบกับจางไปเหวินมือ 9 ของโลกจากสหรัฐอเมริกา เวลา 14:20 น.คู่ที่ 6 คอร์ต 3 ครีมบุศนันทน์อึ้งบำรุงพันธ์มือ 19 ของโลก พบกับหานยู่มือ 8 ของโลกจากจีน เวลา 18:40 น.คู่ที่ 11 คอร์ต 2 ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือ 9 ของโลก พบกับโจเทียนเฉินมือ 14 ของโลกจากไต้หวัน เวลา 20:20 น.คู่ที่ 13 คอร์ต 2 ประเภทชายคู่ พีมพลันยูขาวสำอางกับทีมวรพลทองสง่า คู่มือ 47 ของโลก พบกับหลี่หยางกับหวังฉีหลิน คู่มือ 10 ของโลกจากไต้หวัน ช่องถ่ายทอดสด สปอร์ตทีวี